สวัสดีค่ะทุกคนเนาะวันนี้นะคะ แม่แมวอุ้มชูนะคะ ไม่ได้อยู่ในห้องแมวนะ ตอนนี้นะมาทำบุญค่ะที่วัดกัลยาณมิตรนะคะ ใครที่อยากทำบุญไปเอ่อ พร้อมๆกันนะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนเนาะเป็นสะพานบุญให้เพื่อนๆนะคะ ได้มีโอกาสได้ทำบุญแล้วกันเนาะได้ยินเสียงไหมคะ มันอาจจะแบบก้องๆเนาะเดี๋ยวขอหยิบ เออใช่วันนี้นะ วันนี้อยู่ที่วัดกัลยานะคะทุกคน วันนี้แม่แมวมาทำบุญนะคะ ขอเป็นสะพานบุญให้เพื่อนๆละกันนะคะ เดี๋ยวขอหยิบ small talk เนาะจะได้แบบ ได้ยินเสียงเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้ยินเสียง สักครู่เดียวครับ ขอบคุณค่ะขอจอส่งใจให้แม่แมวด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเคได้ยินกันคะ ได้ยินชัดไหมคะน่าจะได้ยินชัดแล้วเนาะ แต่งตัวเรียบร้อยนะคะทุกคนเรียบร้อยนะคะ เข้าวัดทำบุญเราต้องแต่งตัวก่อนเรียบร้อยเป็นอันดับแรกเลยนะคะ สาวๆเนาะเวลามาทำบุญนะคะก็ เอ่อแต่งตัวเรียบร้อยนิดนึงนะคะ นี่นะคะวัดกัลยานะ ก็เข้ามาถึงนะคะ ด้านหน้าจะมีที่แบบ ให้บูชานะคะ ชุดธูปเทียนด้านนี้ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีนะ ชุดเล็กนะคะ ก็อยู่ที่ชุดละ ยี่สิบ บาทเนาะชุดใหญ่ สี่สิบ นะคะ แล้วก็มีไล่ๆมาเนาะ อันนี้ก็คือเมื่อกี้อะ อุ้มชูได้ไหว้ขอพรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือมาให้เพื่อนๆนะ ก็คือเป็นสะพานบุญให้เพื่อนๆนะคะ เราพอได้มาแล้วเนาะเราก็จะไหว้นะคะ จุดธูปแล้วก็เทียนนะไหว้ตรงนี้ก่อนเลยค่ะ จุดแรกจุดที่หนึ่งตรงนี้นะคะ เป็นการไหว้ฟ้าดินนะคะ ทุกคน ไหว้ตรงนี้นะคะ ก็คือปักธูปสามดอกนะคะ ทุกคนอืมก็คือเหมือนเหมือนแบบ เอ่อบอกกล่าวฟ้าดินนะคะ ว่าวันนี้นะเรามาเอ่อทำบุญที่วัดนี้นะคะ ชื่ออะไรนามสกุลอะไรเนาะให้ท่านเปิดทางนะคะ เพื่อที่เราจะได้ขอพรสื่อถึงแบบ เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้ได้ได้ถึงเนาะได้ถึงอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็วัดกัลยานะคะ ใครที่แบบค้าขายหรือว่าทำธุรกิจนะคะ ก็คือเหมาะมากๆนะคะ เป็นวัดจีนเนาะสมัยตั้งแต่แบบเอ่อพ่อหลวงรัชกาลที่สามนะคะ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเออปีนี้นะคะ ใครที่ทำธุรกิจค้าขายเนาะก็แทบทั้งหมดเลยนะอุ้มว่านะ ก็ต้องมาขอพรท่านนะคะ ซุ้มที่เห็นนะคะอ้อบอกก่อน เวลาปักธูปนะคะ เพื่อนๆก็คือกระถางละสามดอกนะ ตรงนี้จะมีทั้งหมดห้ากระถางนะคะ ตรงนี้ก็คือจุดที่ไหว้ฟ้าดินนะคะสามดอก แล้วก็ที่เหลือนะคะ อีกสี่กระถางก็คือกระถางละสามดอกเนาะเพื่อนๆนะ ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็คือเดินเข้าไปนี่ เดินเข้าไปนะคะ ลอดซุ้มนี้นะ ซุ้มนี้นะคะ เพื่อนๆ ซุ้มนี้เขาว่ากันว่าเป็นซุ้มแบบว่าใครได้มาลอดนะคะ ก็คือจะเฮงจะปังมากนะ ก็คือเป็นซุ้มแห่งความแบบมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ใครที่แบบรู้สึกว่าทำอะไรไม่ขึ้นดวงตกก็ให้มาลอดซุ้มนี้นะคะ ขอเป็นพาเพื่อนๆลอดไปละกันนะคะ เออลอดผ่านมาแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราตรงนี้นะคะก็จะมีท่านเทพไฉซิงเอียะเดี๋ยวกลับกลับกล้องก่อนนะ นี่นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ไฉซิงเอียะนะคะ ให้ไหว้อัญเชิญนะคะ ท่านไปอยู่ที่บ้านเนาะ เพื่อที่จะให้แบบเหมือนโชคลาภเข้าบ้านอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่อันนี้ก็คือเป็นแบบฟ้าดินนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างใน ตอนนี้นะคะ ที่วัดเขาก็จะมีการบูรณะอยู่เนาะทุกคนนะ ก็จะมีแบบนิดนึงนะ บูรณะนิดนึงเนาะ แต่ว่าเราสามารถเข้าไปไหว้สักการะด้านในได้นะคะ หลวงพ่อโตนะคะ หรือว่าซัมปอกงนะคะ อยู่ด้านในเนาะ ใครไม่เคยมานะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็น พาเข้าไปค่ะ นี่ นี่พาเข้ามาแล้วนะคะ ด้านในนะคะ จะเป็นหลวงพ่อโตนะคะ องค์ใหญ่มากๆ แล้วก็งดงามมากๆนะคะ ด้านข้างของท่านนะคะ สองข้างนะคะ ก็จะเป็นพ่อหลวงรัชกาลที่สามนะคะ สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เอ่อ ใครที่ทำธุรกิจการค้าอยู่นะคะ สามารถขอพรท่านได้เลยเนาะ ขอเป็นสะพานบุญนะคะ ให้เพื่อนๆได้อธิษฐานขอพรก่อนละกันนะคะ ตรงจุดนี้เนาะ อ่ะ เพื่อนๆตามสะดวกเลยค่ะ เดี๋ยวให้เวลาสักครู่หนึ่งเนาะ ให้เพื่อนๆแบบอธิษฐานนะคะ ขอพรกันนะคะ ตั้งจิตดีๆนะเพื่อนๆนะ ไหนๆอุ้มก็มาแล้วนะคะ อุ้มก็ ให้เพื่อนๆได้ไหว้พระไปพร้อมๆกันเนาะ ใครที่ไม่ได้มีโอกาสมานะคะ ก็ ไหว้ผ่านทางนี้ได้เลยนะคะ นี่บรรยากาศสดๆเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันธรรมดาเนาะ คนจะไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่ปกติก็จะ มีทัวร์นะคะ ก็มาลงกันเยอะอยู่นะคะ อืม สาธุ สาธุ สาธุนะคะ เดี๋ยว ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีแบบว่าผู้ใหญ่ท่านก็จะนั่งสมาธิอะไรกันอยู่หน้าพระนะคะ เปลี่ยนบ้างอะไรบ้างเห็นไหมพาเพื่อนๆมาทำบุญแม่ไปไหนแม่ก็จะพาเพื่อนๆไปด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสนะ <laughs> ถ้ามีโอกาสนะก็จะพาพาเพื่อนๆไปด้วยนะคะ ถ้าแบตแม่ไม่หมดนะแม่ก็จะกดไลค์ให้เนาะ ให้เพื่อนๆได้ขอพรไปด้วยนะคะไหนๆอุ้มก็มาแล้วเนาะ จะชอบมาวัดค่ะทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสมานะคะ หลังจากขอพรด้านในอะไรเสร็จแล้วอย่าลืมมาตีระฆังด้านนอกนะคะ ระฆังด้านนอกเดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะ เดี๋ยวกลับให้เพื่อนๆดูนะคะ ด้านนี้นะนี่จะอยู่ด้านนี้ระฆังใหญ่มาก นี่ค่ะ ก็คือเคาะนะคะเพื่อที่จะได้บอกกล่าวทุกท่านนะคะ ว่าเออเราได้มาทำบุญแล้วนะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินนะคะ ให้กล้องไปเลยค่ะ พี่กลับมาค่ะ โอเค ที่วัดกัลยา นี่ค่ะ จุดหลักๆก็จะประมาณนี้เนาะ ที่คนแบบมาขอพรในเรื่องของธุรกิจการค้าค้าขาย แล้วก็เสื่อ เอ่อ ไม่ใช่ <laughs> เสริมดวงความเฮงความปังนะคะ ก็การลอดซุ้มอันนี้เลยค่ะทุกคนนะ นี่ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน ด้านนู้นนะคะก็จะเป็นโบสถ์นะคะ อันนี้ตรงกลางเนี่ยถือว่าเป็นวิหารนะทุกคน ตรงนู้นก็จะเป็นโบสถ์นะคะเออ แต่เดี๋ยวนะคะ วัดกัลยาณนะ จะมีอีกหนึ่งจุดที่เด็ดนะคะ ก็คือจะเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แต่ว่าศาลเจ้าแม่กวนอิมอ่ะ เขาไม่ให้ถ่ายรูป ไม่ให้ใดๆเลยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวอุ้มกำลังจะเดินไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศด้านนอกละกันนะคะ ให้ชมบรรยากาศด้านนอกแทนเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ เป็นวัดที่อยู่ริมน้ำนะคะ ก็ สวยงามมากๆทุกคน บรรยากาศเงียบสงบมาก ตอนแรกมีนักเรียนนะคะ มาเหมือนแบบทัศนศึกษากันอยู่นะ ก็ค่อนข้างเจียวจ้าวก็เลยไม่ได้กดไลค์ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ แต่ตอนนี้แบบนักเรียนกลับกันไปแล้วเนาะ ก็จะเงียบสงบค่ะ เป็นวัดปกติ เดี๋ยวให้ดูนะคะ บรรยากาศเนาะ เนาะ กำลังจะเดินไปที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ นี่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 ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ กำลังบูรณะอยู่นะคะทุกคนเนาะ ด้านข้างก็จะเป็นโรงเรียนนะ นี่เรากำลังจะเดินไป ริมน้ำ ศาลเจ้าแม่กวนอิมจะเป็นศาลเจ้าแม่ เกียงอันแกงนะคะ อยู่ริมน้ำนะเพื่อนๆนะ เหรอ เกียงอันแกง เดี๋ยว อ่ะนั่นแหละสักชื่อหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็จะมีแบบ เอ่อ อะไรนะ พวกเรืออะไรเงี้ย เรือท่องเที่ยวนะคะ ที่ไปทานอาหารกันอะไรเงี้ย ก็จะมาจอดเทียบท่า เออ เนาะ เรากำลังจะเดินมานี่นะคะ ก็คือใครมาเนาะ อยากตามมานะคะ อยากมาแบบอุ้มว่างนะ ก็คือออกจากประตูวิหารมา เดินมาทางขวามือเนาะ เจออาคารสิริวัฒน์ ชูปถัมภ์ ชนูปถัมภ์ <laughs> อ่ะโอเค แล้วก็เดินมาตรงนี้ค่ะ ที่ท่าตรงนี้เลยนะทุกคนนะ เดินมาที่ท่าด้านนี้นะคะ เพื่อที่จะไป จะไปที่ เอ่อ เดี๋ยวขอกลับกล้องก่อนนะคะ โอเค เพื่อที่จะไปที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมกันนะคะ นี่เราก็เดินเข้ามาแล้วเนาะ พอดีมีคนนะคะ เราก็เลยกลับกล้องก่อนเนาะ เดี๋ยวผิดกฎ ถ่ายติดคนอื่น โอเค ให้ดูบรรยากาศ นี่เป็นไงทุกคน นี่อยู่ริมน้ำค่ะ เห็นไหม ก็คือ สวยงามมากๆ แล้วก็ได้ฟีลสุดๆค่ะ ก็เดินเนี่ยตามทางเขาจะมีทำทางไว้ให้นะคะ เพื่อนๆเดิน เดินตามทางมาได้เลยนะ มันก็จะเดินไปเรื่อยๆ แดดร้อนค่อนข้างร้อนนะคะ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงเนาะ ไม่ร้อนได้อย่างไร แต่เห็นน้ำเราก็จะสบายใจนิดนึงนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ้มแบบทำคลิปแบบไม่ค่อยทำคลิปตัดต่อไม่ค่อยเป็น ไม่ค่อยถนัดนะคะทุกคนก็เป็นไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันเนาะ ไปแบบพร้อมๆกัน ทำบุญไปพร้อมๆกัน เจอไปพร้อมๆกันอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เราตรงนี้มันจะเป็นทางเดินไปอีกยาวไกลมากๆเลยนะคะ ใครอยากมาเดินเล่นก็ได้นะ แต่อุ้มจะมาที่ตรงนี้ค่ะ มาตรงนี้นะทุกคนนะ ขออนุญาตนะคะ ก็จะเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เกียน เกียนอันแกงนี่ตรงนี้เลยนะคะ รู้จักกันไหมเอ่ย รู้จักกันไหมคะ นี่ก็ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นก็แสดงว่าเพื่อนๆมาถูกทางแล้ว ศาลที่ศาลนะคะ จะเป็นศาลเก่าแก่มากเลยนะ ตั้งแต่แบบสมัย รัชกาลที่สามนะคะ เจ้าแม่กวนอิมด้านในนะคะ ทุกคนเห็นไหม เอ่ ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นจุดที่เขาไม่ให้ ถ่ายด้านในนะคะ อุ้มไม่สามารถที่จะถ่ายบรรยากาศด้านในให้ดูได้เนาะ ก็ถ่ายให้ดูด้านนอกได้เท่านี้เองนะคะ ทุกคนนะ บรรยากาศเป็นแบบนี้ อยากให้ทุกคนนะคะ มีโอกาสก็มาสักการะบูชา เจ้าแม่กวนอิมที่ศาลนี้ได้นะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆทุกคน อยากจะบอกว่า ศาลเจ้าเจ้าแม่ด้านในนะคะ เจ้าแม่กวนอิมด้านในองค์ท่านเป็นไม้นะคะ เป็นไม้แล้วก็ ลงแบบปิดทองนะคะ ตั้งแต่แบบแบบก่อนสมัยรัชกาลที่สามอีกนะคะ รอบนะคะทุกคน แล้วก็ติดตามเนาะว่าอุ้มจะไปไหนต่อนะ วันนี้ก็ มาอยู่ที่ศาลเจ้าแม่กวนอิม